เจริญธรรม ยามเช้านักเรียนนักปฏิบัติธรรม ทุกท่าน วันนี้ก็ มาเตือนสติ มา อธิบาย จุดบกพร่อง พร้อมกับการ ให้กำลังใจนักปฏิบัติ ที่ยังมีความลังเลสงสัย ที่ยังไม่เจริญก้าวหน้า ในธรรมให้มีกำลังจิตกำลังใจ ในการ สู้ ในการต่อสู้ความหลง ในการต่อสู้กิเลสที่มันยังครอบงำ ตัวจิตใจไว้ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ตั้งสติ ตั้งแต่เช้า เริ่มตั้งแต่เช้าเลยตื่นนอนเลย ตั้งสติตั้งใจ ตั้งใจให้มั่น ตื่นขึ้นมา ดูลมเข้าดูลมออก รู้สึกตัวตื่นนอนยังไม่ได้ลุกจากที่นอนก็ตามยังไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถ จากการนอนเป็นการนั่งก็ตาม ดูลมเข้าดูลมออก ฝึกให้มันชิน ฝึกให้มันชินกับการดูลมเข้าดูลมออก อานาปานสติ พอสักพักแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถ มาทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการ ลุกที่นอนแล้วก็มานั่ง หรือจะนั่ง ภาวนาต่อฝึกสติต่อ ก็ให้นั่งดูลมเข้าดูลมออกไปก่อน ถ้าใครยังดูจิตไม่เป็น เพราะใครยังไม่เห็นจิตจริงๆเห็นแต่ ความคิดเห็นแต่อารมณ์เห็นแต่ความรู้สึก คนที่ยังดูจิตไม่เป็น จิตยังไม่เคย ตื่นรู้จิตยังไม่เคยนิ่ง ให้ดูลมเข้าดูลมออกไป ถ้าบางคนไม่ถนัดในการดูลมถนัดในการนั่งนึก พุทโธพุทโธบริกรรมพุทโธพุทโธ ก็ให้เราบริกรรมพุทโธพุทโธก็ได้ ตั้งสติอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธอย่าให้มันวอกแวก อย่าให้มันออกไป ตัวสติเลยนะให้มันจับอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธ ถ้า ใครดูลมได้ ก็ให้ดูลมเข้าดูลมออก มันจะเป็นการแยก จิตผู้รู้มาออกมาจาก อารมณ์ความคิดความรู้สึก มาอยู่กับลมเข้าลมออก หลังจากนั้นเราก็ ยืนเดินนั่งนอน ในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ ดูลมเข้าดูลมออกไปเรื่อย ถ้าใครถนัด ถ้าใคร ไม่ถนัดในการดูลมเข้าดูลมออกเพราะว่ากายมันกำลังเคลื่อนไหวในการทำการทำงาน เอาสติไปสังเกตดูใจ เอาสติมาสังเกตดูใจ ใจมันมีความรู้สึกยังไง ใจมันมีความคิดมีความฟุ้งซ่านมีความรำคาญยังไง เอาตัวสติเนี่ย มาสังเกตดูอาการของใจนั้น แล้วอย่าไหลไปกับความรู้สึกที่มี ที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าจะเป็นความ ยินดีพอใจไม่ยินดีไม่พอใจความหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญ อย่าให้ตัวสติตัวเนี้ยไหลไปเป็น ไหลไปยึดความรู้สึกนั้น พยายาม ดู มันอยู่นิ่งๆดูมันอยู่เฉยๆ ใจมันมีอาการยังไงก็ตาม เอารู้เอาตัวสติดูอยู่นิ่งๆดูอยู่เฉยๆ ปล่อยวาง นี่ เขาเรียกว่าพาจิตผู้รู้ปล่อยวาง อารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด หรือปล่อยวางขันธ์ห้านั่นแหละ เราจะต้องฝึกให้ต่อเนื่อง คำว่าต่อเนื่อง คือทำให้มาก ทำให้มากๆเลยในแต่ละวันทำให้มากๆ ถ้าเราทำน้อยเราก็ได้น้อยเหมือนเราหาเงินหาทองนี่แหละ เราทำน้อยมันก็ได้น้อย แต่ถ้าเราทำมากมันก็ได้เยอะ เหมือนกัน ทำให้ต่อเนื่องดูให้ต่อเนื่องอย่าให้จิตผู้รู้นี่ไหลไปกับความรู้สึกความนึกคิดปรุงแต่ง ดูเข้าไปที่ใจเห็นความคิดความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง ที่ ไม่เกี่ยวกับ การงานและหน้าที่ ดูอยู่นิ่งๆ แล้วก็ปล่อยวางช่างมัน ใจมันแสดงอาการยังไงช่างมัน ใจมันหงุดหงิดให้ลูกช่างมัน ใจมันหงุดหงิดให้สามีหรือภรรยา หรือคนรอบข้าง ช่างมัน ปล่อยวาง แค่รู้ แค่รู้แล้วก็ปล่อยวาง แค่รู้แล้วก็ช่างมัน ฝึกตัวนี้ให้มันเกิดความชำนาญเกิดความเคยชิน ไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปคิดหาวิธีดับไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นกับอาการของใจที่มันแสดงออกมา แค่รู้ แล้วก็ช่างมัน พอเราทำอย่างนี้มากๆทำอย่างนี้มากๆ จิตผู้รู้มันจะมีกำลังเพราะมันหยุด ดูอยู่หยุดดูใจอยู่ แม้แต่การทานข้าวทานอาหารก็ตาม อาหารที่มันอร่อย ใจมันก็จะแสดงความพอใจ เพราะลิ้นมันสัมผัสอาหารรสชาติ มันแสดงความรู้สึกอยู่ที่ใจ ก็รู้ก็ดูว่าอ๋อ ใจมันแสดงอาการยินดีพอใจ ช่างมัน ไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปนึกไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปหาวิธี ดับ แค่รู้ อาการความรู้สึกที่อยู่ในใจแล้วก็ปล่อยวาง รู้แล้วก็ปล่อยวาง รู้แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ดูมันอยู่อย่างนั้น รู้สักแต่ว่ารู้อยู่กับปัจจุบันณจิตเขาเรียก เป็นภาษาธรรม อยู่กับปัจจุบันณจิต จิตก็คือไอ้จิตใจนั่นแหละตอนเนี้ย รวมทั้งอาการรวมทั้ง ตัวที่มันแสดงอาการนะเขาเรียกว่าจิตใจ เราดูเข้าไปตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นอาการของมันเห็นความรู้สึกเห็นความ นึกคิดปรุงแต่ง ดูเข้าไป ตั้งใจดู แต่เช้าสายบ่ายเที่ยง ดูไปเรื่อยๆจนมันเกิดความชำนาญเกิดความเคยชิน และตัวสติมันไม่ไหลไปกับความ คิดความรู้สึก ใจมันจะนิ่งขึ้น ใจมันจะสงบขึ้น เพราะอารมณ์ความคิดความรู้สึกที่มันเป็นขยะอารมณ์น่ะมันเกิดมาจาก ความคิดความรู้สึก ที่เรา ไหลไปกับความคิดความรู้สึกนั้นเพราะเราไม่ได้ดูมัน จิตผู้รู้ไม่ได้ดูมัน มันก็จะไปสร้างความอารมณ์พอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นทับถม จิตใจให้หนัก หนักไปด้วยความพอใจและความไม่พอใจ หนักไปด้วยความทุกข์หนักไปด้วยอารมณ์ หลงไปเป็น จริงๆเราไม่ใช่ใจตัวนั้นไม่ใช่เรา อารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรา ความรู้สึกไม่ใช่เรา ความคิดไม่ใช่เรา นั่นคือขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าท่านให้ปล่อยวาง ตอนนี้นักปฏิบัติธรรมหลง เราทั้งหลายนี่หลง หลงไปยึดเอา กายไปยึดเอาใจไปยึดเอา ความรู้สึกนั้นเป็นเราขึ้นมา นี่แหละมันก็เลยทุกข์ พอได้อารมณ์ที่ชอบใจก็สุขพอใจยินดี พอได้อารมณ์ที่ไม่ชอบใจมีเรื่องอะไรมากระทบเกิดการพัดพรากเกิดการ ไม่ทะเลาะกัน เกิดการเบียดเบียนกันเกิดขึ้นอารมณ์ไม่พอใจก็เกิดขึ้นมันก็ทุกข์อยู่ที่ใจ แล้วก็ปรุงแต่ง หาวิธีต่างๆที่จะจัดการกับอาการเหล่านั้น โดยที่ไม่ปล่อยวาง ไม่ปล่อยวางเขา ปล่อยวางเขาไม่เป็น ไม่รู้จักวิธีการปล่อยวาง ปุถุชนคนธรรมดา จะคิดหาวิธี ที่จะให้อารมณ์เหล่านั้นเขาดับออกจากจิตจากใจคิดหาวิธีคิดหาเหตุหาผลอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่การปล่อยวาง ตามแบบของ พระพุทธเจ้าท่านได้แนะนำสั่งสอน นั่นคือปุถุชนคนธรรมดามันเป็น ของคนธรรมดา ยิ่งคิดมันก็ยิ่งฟุ้ง เห็นไหม ยิ่งคิดยิ่งฟุ้งยิ่งคิดยิ่ง ขยะอยู่ในจิตในใจมันยิ่งเยอะอารมณ์ยิ่งเยอะทับถมเข้าไปยิ่งหาเหตุผลก็ยิ่งทับถมเข้าไป นี่มันเป็นอย่างนี้ ให้เรารู้ให้ทันอารมณ์และความคิด ดูเข้าไปที่จิตใจเราก็จะเห็นอารมณ์และความคิดมันก็แสดงขึ้นอยู่ที่จิตใจนั่นแหละ วิธีที่จะจัดการกับมัน ก็คือ แค่รู้แล้วก็ช่างมัน ปล่อยให้มันดับด้วยตัวของมันเองเราอย่าเข้าไปเป็นเราอย่าเข้าไปยุ่ง เราดูอยู่เฉยๆนี่ อย่าเข้าไปยุ่งกับเขาอย่าเข้าไปเป็นเขาอย่าเข้าไปแทรกแซง อย่าเข้าไปตาม ไม่ใช่ไปคิดหาวิธีดับเขา ทำไมถึงจะต้องคิดหาวิธีดับเขาเพราะคนคนนั้นน่ะหลงยังหลงอยู่ หลงว่าไอ้ใจที่มันแสดงอาการทุกข์นั่นน่ะเป็นใจอ่ะนะเป็นเรา จริงๆมันไม่ใช่ การที่นักปฏิบัติธรรมจะพ้นทุกข์ได้คือจะต้องปล่อยวางทั้งกายและใจและอาการของใจนั้น ปล่อยวางก็คือดูมันอยู่เฉยๆดูมันอยู่นิ่งๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ แสดงอาการ แยกตัวออกมาให้เห็นได้ชัดเจนว่าอ๋อ รู้มันเป็นตัวหนึ่งต่างหากรู้ไม่ใช่กายรู้ไม่ใช่ใจรู้ไม่ใช่ความคิดรู้ไม่ใช่ความรู้สึก จิตผู้รู้มันเป็นอันหนึ่งต่างหากที่แยกตัวออกมาไม่ใช่อาการเหล่านั้น แต่มันจะเกิดความรู้ชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างนี้ นักปฏิบัติต้อง ตั้งใจจริงๆมุ่งมั่นจริงๆ ก็จะเห็นว่าใจมันโล่งว่าง เบา เกิดขึ้น เพราะจิตผู้รู้ ไม่ได้ไหลไปคิดปรุงแต่ง ไม่ได้ไหลไปแก้ไม่ได้ไหลไปทำใจ เป็นแค่เพียงผู้รู้อยู่นิ่งๆเบาๆ ทำให้ต่อเนื่องทำให้ต่อเนื่อง แล้วมันจะเกิดความชำนาญ แล้วมันจะดูจิตใจเป็น โดยที่ไม่เข้าไปยุ่งกับเขา หลังจากนั้นจิตใจมันโล่งโปร่งเบาสบายแล้วจิตผู้รู้มันมีกำลังแล้ว มันจะตื่นรู้ขึ้นมา มีกำลังขึ้นมา นักปฏิบัติธรรมทุกท่านจะต้องเข้าสอบ ด้วยการนั่งภาวนานี่แหละ นั่งสมาธิขาขวาทับขาซ้าย ทั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น ไม่ต้องกำหนดเวลาหรือใครจะกำหนดเวลา ก็ได้แต่ต้องให้ถึงเวลาที่กำหนด ไล่ไปตามกำลังที่ เรามี เคยนั่งได้20 นาทีบางทีก็ นั่งฝืนไป บางคนก็นั่งฝืนไปเป็น30 นาที40 นาที50 นาที บางคนนั่งครั้งแรก1 ชั่วโมงเลย แต่ว่าเนื้องานจริงๆเนี่ย ไม่ใช่เวลา เราไม่ได้นั่งเอาเวลา แต่เรานั่งเพื่อที่จะให้ จิตผู้รู้ผู้ดูเนี่ย ได้รู้ความเป็นจริงว่ากายมันเป็นก้อนทุกข์ แล้วตัวจิตใจ มันดิ้นทุรนทุรายไหมมันทุกข์ไหม นะ เมื่อจิตใจมันยังหลงยึดมั่นถือมั่นในกายอยู่ มันจะ อึดอัดอัดอั้นตันใจ มันจะชวนเลิกมันจะชวนออกมันจะชวนหยุดมันจะชวนยกขาออกให้ได้ นี่ มันเป็นอย่างนี้ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ตั้งใจ ฝืน แล้วนั่งเข้าไป ใจไม่ดีละใจเริ่มหนักละใจเริ่มหงุดหงิดละนั่นแหละฝืนตัวจิตใจตัวนั้น ไม่ทำตามมัน เราจะไม่ทำตามมันนี่คือการเข้าสอบ เราฝืนมันได้ไหม ในระหว่างวันเราดูเราก็เห็นความนึกความคิดเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเราไม่ไหลไปกับมันนั่นแหละคือเราฝืนจิตใจก็โล่งโปร่ง แต่ในขณะนี้ มันเป็นคนละเหตุการณ์ พอมันปวดมากๆใจมันจะดิ้นทุรนทุรายถ้ามันยังยึดมั่นถือมั่นว่ากายเป็นเราอยู่ จะต้องให้ทำให้จิตใจตัวนั้นมันปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ให้ได้ เราเรียกว่าการเข้าสอบ สงบไม่สงบ ไม่เกี่ยว แต่เราจะต้องนิ่งเราจะต้องดูนิ่งๆแต่ส่วนมากนักปฏิบัติภาวนาจะบอกว่าจิตใจไม่สงบเลยพระอาจารย์มันจะทำยังไง ไม่สงบช่างมัน บอกเลยว่าช่างมันไอ้ตัวที่ไม่สงบนั่นแหละคือตัวกิเลส เกิดดิ้นทุรนทุรายนั่นแหละตัวกิเลส มันจะสงบได้ยังไงกายมันปวดมันก็ดิ้นสิมันกลัวตายอ่ะ มันกลัวตายมันกลัวเจ็บกลัวปวด เราจะไปบังคับให้กิเลสมันสงบได้ยังไงก็เรา ปล่อยให้มันตายซะสินะ ปล่อยให้มันตายไปเลยตัวกิเลสที่มันดิ้นทุรนทุรายน่ะ เราจะทำยังไงให้เราไม่ได้ไปช่วยมันให้ได้ เราแยกตัวรู้เนี่ยออกมาจากมันเราแยกเราออกมาจากมันซะเราจะทิ้งมันตอนเนี้ย ไม่ใช่ว่าให้ไปช่วยมัน ไม่ใช่แต่ลุกจากที่นั่ง ลุกออกจากที่นั่งมันจะคิดหาวิธีการยกขาออกสักหน่อยดิ้นสักหน่อยลุกจะออกจากที่นั่งสักหน่อย แล้วมันก็จะโล่งโปร่งเบาสบาย ก็เราไปช่วยกิเลสตัวที่โล่งโปร่งเบาสบายนั่นแหละไอ้ตัวกิเลสหลังจากที่เรา ยกขาออกนั่นน่ะ เพราะเราไปช่วยมันแล้ว มันกำลังจะตายมันกำลังจะตายเราปล่อยให้มันตายไปเลย นักปฏิบัติธรรม จุดตรงเนี้ย เมื่อกี้มันก็ยังนิ่งสงบอยู่เลย ก่อนที่จะนั่งนั่นน่ะ พอมันเจ็บมันปวดขึ้นมามันดิ้นทุรนทุรายแล้วอึดอัดทึ่งท่านทึ่งท่านแล้ว เราดูอยู่นิ่งๆได้ไหม ดูอยู่ที่ดูอาการดูใจอยู่นิ่งๆได้ไหมอย่าเข้าไปเป็นมันได้ไหม เวลามันอึดอัดอัดอั้นตันใจขึ้นมามันจะตายให้ได้จริงๆเนี่ยเรากล้าสละให้มันตายได้ไหม ลองดูซิว่ามันจะตายใครจะตาย นั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเนี่ยมันทำไมมันถึงจะตายได้ระหว่างกายกับใจเนี่ย เห็นไหม นี่แหละธรรมชาติที่มันเจ็บปวดนั่นแหละคือธรรมะธรรมะเลย ไอตัวดิ้นตัวกลัว ตัวอึดอัดอัดอั้นตันใจตัวจะตายเนี่ยนั่นแหละคือตัวกิเลส เขากำลังสู้กันแบบวิกฤตเลยตอนนี้ถ้าเป็นนักมวยก็ ตะลุมบอลกันเลยขึ้นชกวงในกันเลยเนี่ย เราต้องเติมเสริมกำลังให้จิตผู้รู้ผู้ดูเนี่ย เราเป็นผู้ดูเขาอยู่เนี่ยเหมือนเราเป็นผู้ชมที่นั่งชมเขาอยู่ข้างล่างอ่ะ นักมวยเขากำลังชกอยู่บนเวทีอ่ะ ปล่อยให้เขาชกกันไปเลยเราดูอยู่ข้างล่าง เราอย่าไปเจ็บอย่าไปปวดแทนเขา แทนกิเลสตัวนั้น เราอย่าไปลุกออกอย่าไปยกขาฝืน เป็นผู้ดูอย่างเดียวใจต้องแข็ง ผู้ดูนี่จิตใจต้องแข็งต้องอาจหาญ กล้าที่จะ รู้ กล้าที่จะอยากรู้ความเป็นจริงต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง ต่อไปมันจะเป็นยังไง สมมติว่าไอ้ตัวที่ ดิ้นทุรนทุรายนั่นน่ะ มันดับลงแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นอย่างที่พระอาจารย์ว่าหรือเปล่าว่ามัน จิตมันดับจิตใจตัวนั้นมันตายลงไปปุ๊บ มันจะเหลือแต่รู้ตัวเดียวที่ยังเหลืออยู่ รู้ตัวรู้ที่ดูเขาเนี่ยมันเหลืออยู่เวทนาดับ สัญญาดับความจำได้หมายรู้ดับความคิดปรุงแต่งดับ สังขารดับจิตดับ ขันธ์ห้าดับเหลือแต่รู้ตัวเดียวนี่ พอรู้มันเห็นอย่างนี้รู้มันจะเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนว่าโอ้ขันธ์ห้าเขาดับ มันไม่ใช่เราจริงๆ ตัวรู้นี่แหละมันจะเกิดความเข้าใจเกิดขึ้น ไอ้กายที่ปวดมันก็ไม่ใช่เราใจที่ ดิ้นทุรนทุรายแต่นั้นมันก็ไม่ใช่เราความรู้สึกที่เกิดขึ้นน่ะอึดอัดอัดอั้นตันใจไม่ใช่เรานี่ ตัวรู้ตัวนี้จะเกิดปัญญาเกิดขึ้น พร้อมกับการปล่อยวาง กาย และใจที่ อึดอัดอั้นตันใจ ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา นี่ พอมันตื่นขึ้นมาความรู้สึกจะกลับมาใหม่ ภายใน10หรือ20นาที บางคนก็มาเร็วกว่านั้น พอมันดับไปสักพักหนึ่งปุ๊บมันก็ตื่นขึ้นมาใหม่ทีนี้ล่ะ เหมือนจิตดวงใหม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่เลย ไอ้ตัวกลัวตาย ที่ห่อหุ้มดวงจิตดวงนั้นอยู่นี่หายไป หายไป ตัวจิตใจจะมีกำลัง เบิกบานกล้าหาญ ขยัน เห็นผลแล้วไงปีติจะเกิดขึ้นโล่งโปร่งเบาสบาย เนี่ย อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับใจดวงใหม่ ที่มันตื่นขึ้นมาใหม่ แต่มันไม่ตาย มันไม่ตาย ในขณะที่เขาตะลุมบอลกันอยู่นั่นถ้าเราไปเป็นตัวใจตัวนั้น มันจะไม่ดับ จิตมันจะไม่รวมลง มันจะไม่เกิดการปล่อยวาง เนี่ย เพราะ จิตผู้รู้ไปยึด จิตผู้รู้ไม่ปล่อยไม่วางไม่เป็นผู้ดูเขาอย่างเดียว วิธีการที่เราจะฝึกให้จิตผู้รู้นี่ดูใจ เป็นผู้ดูใจอย่างเดียวน่ะ เราจะต้องฝึกตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงในขณะที่ เข้านอนเข้านั่งสมาธิเข้าสอบ มีสติรู้ทันความนึกคิดปรุงแต่งมีสติรู้ทันความนึกคิดปรุงแต่งอย่าไหลไปกับมัน พอจิตใจมันโล่งโปร่งเบาแล้วต้องเข้าสอบ ว่าไอ้จิตใจที่โล่งโปร่งเบาสบายเนี่ย มันปล่อยวางกายได้หรือยัง มันปล่อยวางกายได้จริงๆหรือยัง หรือมันยังอะไรอาวรณ์กังวลต่อกายอยู่นี่ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจ มันก็จะต้องผ่านทุกวันหนึ่งอ่ะ ถ้าใครยังไม่ผ่านก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ เติมอินทรีย์บารมีเติมกำลังเข้าไปเรื่อยๆ เติมกำลังเข้าไปฝึกเข้าไปฝึกไปฝึกไป เนี่ย รับรองว่าท่านทั้งหลายต้องผ่านได้แน่นอน ทางมันตรง เดินตรงเข้าไปเลย ตรงเข้าไปเจาะเข้าไปที่ใจนี่นะ ดูเข้าไป ดูแล้วให้ปล่อยวางไม่ใช่ดูแล้วให้ยึดเอาดูแล้วไปทำเขาไม่ใช่ นั่นคือนิสัยเดิมนิสัยเก่า วิธีการเดิมวิธีการเก่าๆที่พวกเราท่านทั้งหลายทำนี่ผิด เห็นใจมันมีความรู้สึกแล้วก็รีบเข้าไปจัดการหาวิธีจัดการให้ใจมันโล่งโปร่งเบาสบายนั่นผิด ไม่ใช่การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้ง เราจะต้องทิ้งตั้งแต่เริ่มต้นในการปฏิบัติเลยดูเข้าไปเห็นแล้วก็ดูช่างมันดูช่างมัน วิธีการนั่งเนี่ย จะทำให้ เราผู้ดูเนี่ย สามารถที่จะตรวจเช็ค ว่าเราดูอยู่เฉยๆได้ไหมเราช่างมันได้หรือยังเราปล่อยวางกายปล่อยวางจิตได้หรือยัง หรือเป็นการคิดเอาอย่างเดียว ถ้าคิดเอาอย่างเดียว มันก็เกิดความเข้าใจเหมือนกันนะว่าจิตก็ไม่ใช่เรากายก็ไม่ใช่เรา เข้าใจนะเพราะว่ามีคิดพิจารณาแต่ว่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เกิดการ สูญเสียเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมามากๆ เมื่อจิตมันไม่ได้ จิตผู้รู้ จิตใจมันไม่ได้ปล่อยวางกายจริงๆเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจิตใจมันจะ วุ่นฟุ้งซ่าน นี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า มันปล่อยวางกายแล้วมันปล่อยมันเห็นว่ากายไม่ใช่เราจริงๆแล้ว มันจะทิ้งกายเนี่ย มัน จะอยู่ที่ฐานของมัน มันจะไม่สนใจมันไม่อะไรอาวรณ์ต่อกาย มันทุกข์ก็นอนดูมันทุกข์ได้มันเจ็บไข้ได้ป่วยก็นอนดูกายมันเจ็บไข้ได้ป่วยได้ โดยที่จิตใจเนี่ย ไม่วุ่นวาย นี่ให้พวกเราท่านทั้งหลาย จะทำอย่างไร แต่คิดเอาอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็จะบ้า มันก็จะคิดว่าตัวเองรู้ธรรมเห็นธรรม แต่ปล่อยไม่ได้รู้หมดแต่อดไม่ได้ นะมันจะเกิดสภาวะนี้ขึ้น เราต้องเข้าสอบ ตัวนี้ การเข้าสอบคือการ นั่งดูความเจ็บความปวดของกายแล้วก็สังเกตดูใจ อย่าไหลไปเป็นมัน ให้เราเป็นผู้ดูอย่างเดียว เมื่อมันทุกข์มากๆทนไม่ไหว สละมันทิ้งเลยตายเป็นตายมาดูลมอย่างเดียวว่าดูซิว่ามันจะตายตอนไหนตอนลมเข้าหรือลมออก ต้องสละจริงๆถ้าไม่สละกายจริงๆมันก็แปลว่ายังห่วงกายอยู่ อินทรีย์บารมียังอ่อนอยู่ ยังยินดีพอใจในรูปร่างกายนี้อยู่ ไอ้ตัวจิตใจนะ ตัวที่ยังยินดีพอใจในรูปร่างกายนี้คือจิตใจที่มันมีกิเลสห่อหุ้มไว้อยู่ ไม่ใช่จิตใจ 100% มันมีกิเลสห่อหุ้ม ตัวดิ้นทุรนทุรายคือตัวกิเลสที่ห่อหุ้มจิตใจนี่แหละ เราจะต้องปอก เปลือก เหมือนข้าวสารน่ะ จะต้องปอกเปลือกตัวนี้ออกจากจิตให้ได้ เอาเปลือกข้าวสารออกหรือแกลบนั่นแหละเอาออกจากจิตนี้ได้ปอกเปลือกของจิตที่ตัวที่ห่อหุ้ม จิตใจนี้ให้ได้ด้วยวิธีการ ที่นั่งแล้วเราดูอยู่เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวมันจะดับไปของมันเอง ปล่อยให้เขาชกจนหมดเวลาน่ะนักมวยนั่นน่ะ เราเป็นคนดูมวยอยู่เนี่ยหรือดูใจที่มันดิ้นทุรนทุรายกับกิเลส ที่มันดิ้นทุรนทุรายน่ะ ด้วยการที่มันไปยึดกายพอกายเขาปวดตัวเองก็ทุกข์ตัวเองก็ดิ้นเพราะตัวเองไปยึดเองนั่นแหละตัวใจตัวกิเลสมันไปยึด แล้วก็ดูอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ไม่ต้องไปทำอะไรพอถึงเวลามันทนไม่ไหวมันดับของมันเอง นี่ ให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งใจนะ ไม่นานหรอก ตั้งใจจริงๆไม่นานหรอกเดี๋ยวมันดับจริงๆนั่นแหละแล้วเราก็จะเห็นจะเข้าใจในธรรมเจริญในธรรมเพิ่มมากขึ้นเอง